สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม 2567 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมังกร คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยนะคะช่วงนี้เนี่ยนะคะเราก็เป็นช่วงที่เราใช้จ่ายเงินค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ ก็ใช้จ่ายเงินกับครอบครัวเนี่ยนะคะแล้วก็บางทีก็เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยานพาหนะได้เหมือนกันหรือว่าใช้จ่ายไปกับการท่องเที่ยวการเดินทางการออกสู่วงสังคมงานนู่นงานนี่เนี่ยนะคะใส่ซองนู่นใส่ซองนี่อย่างเงี้ยมันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะคนลัคนาราศีมังกรเนี่ย แล้วก็ดูแล้วเนี่ย ก็จะมีอะไรที่มีความสุขกายสุขใจอยู่นะคะเพราะจะเห็นว่ามีดาวศุกร์ดาวพุธนะคะอยู่ในเรือนที่4นะคะของเจ้าชะตาโดยที่ดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำอะไรให้เรามีความสุขกายสุขใจสบายใจในเรื่องหน้าที่การงานนะคะงานก็อาจจะมีการขับเคลื่อนไปสู่ทิศทางที่ดีได้ด้วยนะคะรวมทั้งดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยนะคะความคาดหวังความสุขใจที่เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการ ปรับตำแหน่ง หรือว่าการรอคอย เกี่ยวกับ ตำแหน่งหน้าที่การงาน สิ่งเหล่านี้ก็จะมีโอกาสที่จะ รู้คำตอบ หรือว่ามีโอกาสที่สมหวังเลยอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีของคนลัคนาราศีมังกรนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะดาวศุกร์ อยู่ในเรือนนี้นะคะในเรือนนี้เนี่ยนะคะก็ยังได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์อยู่นะคะเพราะว่าอยู่ในเรือนที่4ของราศีอัมพุเนี่ยก็ยังถือว่าเป็น ดาวที่ดีนะคะให้คุณต่อเจ้าชะตานะคะถึงแม้ว่าจะได้มาตรฐานเป็นประนะคะแต่อย่างน้อยก็ส่ง อิทธิพลในด้านดีให้กับเจ้าชะตาแต่สิ่งที่เห็นชัดก็คือดาวพฤหัสค่ะดาวพฤหัสเนี่ย เป็นดาว เจ้าเรือนสหัชชะไปอยู่ในเรือนปุตตะย้ายวันที่30เมษาเนี่ยทำให้เรือนปุตตะนี่เด่นเลยนะคะเรือนปุตตะเด่นเนี่ยเจ้าชะตาทำอะไรเนี่ยนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัส มาให้คุณให้โชค ในเรือนปุตตะนั่นเองนะคะในเรือนอันแห่งการเริ่มการทำอะไรใหม่ๆเป็นเรือนแห่งการ ที่บ่งบอกถึง มีโชคมีลาภได้ด้วยนะคะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยประสบความสำเร็จด้านดีในเรื่องการงาน คิดทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้นะคะศึกษาหาความรู้อะไรก็มีโอกาสที่จะได้รับความรู้มีองค์ความรู้เต็มๆในตรงจุดนี้ได้ด้วยนะคะถือว่าเป็นดวงชะตาที่ดี มากด้วยนะคะทั้งงานนะคะ ทั้ง ทำอะไรใหม่ๆทั้งโชคลาภ ดีนะคะส่วนเงินเนี่ยนะคะถึงแม้จะมีการใช้จ่ายเงินเยอะ แต่ก็ หมุนเข้าหมุนออกค่ะเงินก็ยัง ขับเคลื่อนไปได้ดีอยู่ไม่ได้เสียหายเพราะว่า เขาเรียกว่า ดาวให้คุณดีอยู่ในเรือนที่5เนี่ยนะคะก็ถือว่าทำอะไรก็ราบรื่นนะคะประสบความสำเร็จทำอะไรก็ยังไม่ได้เกิดผลเสียนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะ คนลัคนาราศีมังกรทั้งงานทั้งเงินไปได้สวยอยู่จ่ายก็ปล่อยจ่ายไปนะคะเงินก็จะเข้ามาอยู่ไม่ต้องกลัวนะคะส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์มองเห็นว่า เจ้าชะตากับคนรักเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่เหมือนกับ ช่วยกันนะคะ ทำงานช่วยกันก่อร่างสร้างตัวอย่างเงี้ยนะคะหรือ เป็นช่วงเวลาที่แต่ละคนก็ให้ความสนใจกับงานนะคะ แล้วก็เกื้อกูลกันอยู่นะคะเกื้อหนุนกันให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟน เป็นสามีภรรยากันแล้วอย่างเงี้ยก็เกื้อหนุนกันได้ดีเลย เข้าอกเข้าใจกันได้ดีด้วยนะคะ ส่วนคนที่ รอคอยว่าจะมีแฟนไหมมีโอกาสพบรักนะคะ แล้วก็จะได้คู่รักที่ดีด้วยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสให้คุณในเรือนปุตตะนะคะ ความรักก็จะเด่นชัดได้ดีเลย โดยที่ ช่วงที่เด่นเนี่ยก็ตั้งแต่เดือนพฤษภาไปนี่เด่นละแล้วก็วันที่14เนี่ย ก็ดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะโคจรเข้ามาร่วมกับดาวพฤหัสอีก ก็เป็นจังหวะที่ดีด้วยนะคะเพราะว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่อยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะพบรักมีโอกาสที่จะพบงานที่ใช่เนี่ยนะคะหรือลงทุนอะไรแล้วก่อดอกออกผลได้ดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับคน ลัคนาราศีมังกรก็ถือว่าเป็นจุดแห่งความสำเร็จ ของเจ้าชะตา สิ่งที่มองเห็นก็คือ เจ้าชะตาจะต้อง มีความ เขาเรียกว่าอย่าคิดมากเกินไปทำอะไร ให้มีสติให้มีความรอบคอบก็จริงแต่อย่าไปกดดันตัวเองอย่างเงี้ยก็จะทำให้ทำอะไรได้ราบรื่นแล้วก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็รอบคอบมีสติซะอย่างเงี้ยไม่เกิดปัญหานะคะเพราะโดยรวมแล้วงานเด่นมากนะคะงานเด่นงานดีโชคลาภก็เด่นนะคะอันนี้ก็เป็นจุดดึงนะคะที่จะทำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จได้อย่างดี แล้วก็การสร้างกุศลการทำบุญก็จะเน้น ทำบุญ ปล่อยชีวิตสัตว์นะคะปล่อยชีวิตสัตว์นะคะแล้วก็ทำบุญเขาเรียกว่าทำทานทำทานก็จะดีนะคะแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์นี้ให้เป็นประจำ ปล่อยชีวิตสัตว์ไหว้พระสวดมนต์เข้าวัดเข้าวาก็ดีนะคะก็คือถวายสังฆทานด้วยอย่างเงี้ย ก็จะถือว่าเป็นการเสริมดวงให้กับเจ้าชะตาได้ดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ